ครั้งครับในรายการถามตอบหุ้นเมืองใหม่ วันนี้ก็มีคำถาม สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมาแจ้งเตือนให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะครับหรือทำการ แจ้งความประสงค์ในการขายหรือแลกหุ้นจากทิปหรือทิพยประกันภัยเป็นทิป H หรือที่เรียกว่าทิพยโฮลดิ้ง จุดประสงค์ของการเปลี่ยนหรือการแลกหุ้นตัวนี้นะครับแบบ1ต่อ1นั่นหมายความว่าถ้าหากท่านมีหุ้นทิป1ตัวก็จะเปลี่ยนเป็นหุ้นทิป H 1ตัวเท่าๆกันนะฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มแต่กระบวนการในการเปลี่ยนยุ่งยากมาก ฉะนั้นวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีหุ้นทิปอยู่แล้วยังเกิดความลังเลใจว่าจะทำอย่างไรต้องตัดสินใจแล้วนะครับถ้าหากไม่อยากยุ่งยาก ขายทิ้งไปเลยครับ ซึ่งเนี่ยจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ราคาหุ้นของทิปมีการปรับตัวลดลงจาก30กว่าบาทแล้วก็ไล่ลงมาจนเหลือประมาณสัก28บาทในเวลาปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแสดงว่าสถานการณ์ตอนนี้คือ ผู้ที่จะไปต่อละก็คือ28บาทหลังจากมีการแจ้งแล้วถ้าหากท่านแจ้งแล้วนะว่าจะทำการแลกเปลี่ยนหุ้น เดี๋ยวหุ้นในพอร์ตของท่านจะหายไปเองแต่ถ้าหากวันนี้ไม่ทำอะไรเลยนะ ต่อไปจะทำอะไรได้ยุ่งยากกว่านี้มากแล้วนะครับเท่ากับว่าเปลี่ยนเถอะถ้าอยากจะไปต่อเปลี่ยนเถอะนะครับเดี๋ยวผมนำเสนอวิธีขั้นตอนในการเปลี่ยนให้รับชมรับฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ประโยชน์ของการที่จะทำให้การไปต่อของทุนทิพยโฮลดิ้งเนี่ยก็เพราะว่าตัวบริษัทเองมีความต้องการ ที่อยากจะแสวงหารูปแบบของการลงทุนอื่นๆนอกจากประกันภัยหรือประกันชีวิต ด้วยเหตุที่ว่าถ้าหากเป็นประกันภัยหรือประกันชีวิตก็จะอยู่ภายใต้ข้อกำหนดการลงทุนของคปภ.ฉะนั้นไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของอัตราส่วนหนึ่งที่จะต้องแบบเอ้ยตัวเนี้ยค้ำประกันไว้แล้วทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ นะครับลักษณะของประกันก็คือถ้าหากลงทุนมากคุณก็ต้องสำรองมากความเสี่ยงที่จะต้องรับในอนาคตก็เยอะเพิ่มขึ้นฉะนั้นบริษัทก็เลือกอย่างนี้ครับทำเป็นทิพยโฮลดิ้งซะเลยนะครับแล้วให้ทิปเนี่ยหรือหุ้นเดิมทิปตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งใน holding company ใหม่ คุณจะลงทุนจะเรื่องของประกันภัยก็ทำไปแต่อีกฝั่งหนึ่งอีกขาหนึ่งนะครับในสัดส่วนที่น้อยกว่าประกันภัยก็จะไปแสวงหาโอกาสในการลงทุนใหม่ๆกับกิจการใหม่ๆผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น และก็กำลังจะเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยทิปเองก็พยายามทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องดิจิตอลมาตลอดนะครับออก coin ก็เคยนะลองย้อนกลับไปดูนะครับก็จะมีเรื่องของสกุลเงิน coin ของทิปเหมือนกัน เราจะเรียกกันว่า TIP Coin หรือจะเรียกว่า coin TIP ก็ได้นะครับแต่ลักษณะก็คือเอาง่ายๆนะมันเป็นลักษณะของแต้มที่หากท่านซื้อประกันภัยประกันชีวิตท่านก็จะได้แต้มตัวนี้มาส่วนแต้มตัวนี้ก็จะไปแลกของสมนาคุณแต่ปัจจุบันเนี่ยทำได้เท่านี้นะครับแต่อนาคตก็คงจะไปร่วมกับ partner ในการทำอย่างอื่นต่างๆมากมายแต่เอาละนะครับนี่คือเป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้นในปัจจุบันเรื่องของความใส่ใจในประกันภัยประกันชีวิตมีมากขึ้นก็ต้องยอมรับว่ามาจากเหตุการณ์โควิด -19 ที่มีการแพร่ระบาดกันอย่างแพร่หลายทั้งประกันเจอจ่ายจบนะครับที่ตอนนี้ดูเหมือนว่า โควิด -19 ยังไม่จบแต่ประกันน่าจะจบแล้วเพราะว่าประกันประเภทนี้จะไม่มีขายแล้วเพราะความเสี่ยงเยอะมากนะครับมีหลายบริษัทที่ประกาศงบมาแล้วก็ขาดทุน นะครับอย่างสินมั่นคงประกันภัยก็นำไปละ1ตัวนะครับในขณะที่ตัวอื่นก็ยังมีความระแวดระวังกันอยู่ในขาของประกันชีวิตก็มีความระวังกันนะครับล่าสุดก็มีการประกาศว่าให้กลุ่มบริษัทประกันชีวิตนะครับงดจ่ายปันผลก่อนเพื่อสำรองเงินไว้เพื่อฉุกเฉินในการที่จะต้องจ่ายค่าสินไหมในไตรมาสที่3ที่จะถึงนี้ พูดไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับกลับเข้ามาประเด็นเดิมของเราก็คือวันนี้การเปลี่ยนหุ้นซึ่งในปัจจุบันนะครับถ้าหันไปดูว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นของตัวทิปกันบ้างนะครับนำมาด้วยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน แม่ปตท.ถือหุ้นใหญ่มันทำให้รู้สึกเหมือนจินตนาการเนี่ยไปไกลแบบสุดขอบฟ้าล่าจักรวาลเลยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำได้ในหลายๆโครงการของปตท.เรื่องของประกันภัย โอ้โหมันน่าจะไปได้เยอะนะครับในมุมผมนะยังมีธนาคารออมสิน ที่ท่านจะเห็นว่าจะมีทิปเลดี้ที่เข้าไปเป็นโบรกเกอร์หนึ่งในของออมสินนะครับแล้วก็จะมีบริษัทอย่างธนาคารกรุงไทยนะครับก็ถือหุ้นประมาณ 10% แล้วก็มีกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยนะครับถือประมาณ 9.9 และยังมีกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการถืออีก 7 ซึ่ง top 4 top 5เนี่ยนะครับก็จะเป็นหน่วยงานที่เป็นรัฐและวิสาหกิจ เพียบผมว่าเรื่องของความมั่นใจในตัวหุ้นตัวนี้น่าจะเป็นอันดับต้นๆความเสี่ยงก็คงจะมีบ้างแหละอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารงานในอนาคตละกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าวันนี้ท่านไม่ทำอะไรเลย อนาคตท่านก็ไม่ได้ไปต่อ ปัจจุบันผมก็เชื่อว่าท่านก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกันฉะนั้น2ทางเลือกตอนนี้ก่อนที่จะไปดูวิธีการ เปลี่ยนหรือวิธีการแลกหุ้นนะครับก็ วิธีแรกขายทิ้งนะครับ ขายทิ้งเลยจบวันนี้ก็คือขายทิ้งแล้วจบส่วนวิธีหนึ่งก็คือทำการแลกหุ้นแล้วผมแนะนำว่าถ้าจะทำต้องทำตั้งแต่คลิปนี้เลยที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่นะครับก่อนไปถึงวันที่30สิงหาคมเนี่ย เอกสารท่านต้องถึงมือโบรกเกอร์ของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ทั้งง่ายที่สุดไม่อยากชมคลิปฮัลโหลมาโบรกเกอร์ จัดการให้หน่อยนะครับหาคนจัดการให้ถ้าหาไม่ได้ก็ ขายทิ้งอย่างเดียวอ่ะไปดูวิธีการเปลี่ยนหรือแลกหุ้นกันนะครับผมมีอยู่แค่2โบรกเกอร์ที่ผมเห็นตัวอย่างนะแต่ว่าก็น่าจะนำไปปฏิบัติและใช้ได้ในหลายๆโบรกเกอร์ที่มีความใกล้เคียงกันเอาล่ะไปดูโบรกแรกก่อนครับของ SCB เขาว่าไงบ้างสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของ SCB นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าท่านน่าจะได้รับเอกสารผ่านทางอีเมลแล้ว วันนี้ผมมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการก็คือท่านก็ดาวน์โหลดไฟล์ที่เขาให้มานั่นแหละแต่ถ้าเกิดดาวน์โหลดไม่ได้ก็ลองเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้หลังจากนั้นพอท่านคลิกไปแล้วนะครับก็จะเห็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับเขาก็จะบอกว่า ระยะเวลารับซื้อคือ 24-30 นะครับส่วนเรื่องของตัว TIPH จะจบเมื่อไหร่เขาบอกว่าน่าจะประมาณวันที่7ประมาณ7วันนะครับคาดว่าจะได้เห็นวันที่8วันที่9ก็อาจจะมีหุ้นทิพยโฮลดิ้งเนี่ยกลับเข้ามาตลาดอีกรอบหนึ่งส่วนวันที่กลับมาเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงไม่รู้เหมือนกัน นะครับก็ฝากไว้พิจารณาก่อนนะแต่ว่าบริษัทงบการเงินดีนะครับแล้วก็ปัจจัยที่การขายจะเป็นเรื่องความเสี่ยง2เรื่องกลัวเรื่องของโควิด -19 ค่าสินไหม กลัวว่าความยุ่งยากจะเกิดขึ้นก็เลยขายทิ้งก่อนนะครับหลังจากเข้าตลาดมาแล้วความกลัวอาจจะไม่ได้หายไปราคาหุ้นจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับแต่มันก็ไม่แน่นอนเนาะวันนี้ถ้าท่านมีอยู่นะครับแล้วทุนไม่สูงมากผมว่าก็ ลองแลกหุ้นดูก่อนก็ดีนะครับ ข้อที่1นะครับเขาบอกว่าให้พิมพ์แบบคำขอถอนใบหลักทรัพย์ อันนี้ของตัว SCB นะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ใบคำขอถอนหลักทรัพย์ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวิธีการท่านก็คือใส่ชื่อลูกค้าก็คือชื่อของท่านนั่นแหละแล้วก็ใส่เลขที่บัญชีก็คือเลขบัญชี7หลักอาจจะเป็น733 744 755อะไรก็ว่ากันไปก็จะมี7หลักลองไปดูตอนล็อกอินที่ Settrade Streaming มันจะแสดงให้ดูอยู่แล้วนะครับจดมาเลยแล้วก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็บอกว่าทำการโอนบัญชีผ่านหลักทรัพย์ศูนย์ฝากหลักทรัพย์ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะตามนี้ครับ เห็นไหมเขามีตัวอย่างให้ดูท่านก็ทำตามตัวอย่างนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เถิบมาด้านล่างเลยนะครับตรงไหนที่ท่านลืมติ๊กเดี๋ยวเขาติ๊กให้เองก็ใส่ชื่อหลักทรัพย์ที่ต้องการ ก็คือ TIP TIP ส่วนจำนวนก็คือจำนวนที่ท่านต้องการโอนทั้งหมดในพอร์ตถ้าหากใครที่ยังซื้อไม่ครบก็อยากจะซื้อครบก็ซื้อไปใครอยากจะตัดออกไว้บ้างก็ตัดไปเสร็จแล้วเหลือเท่าไหร่ใส่ตรงนี้นะครับใส่ที่จำนวน เสร็จแล้วก็ใส่ตามที่ให้ไว้กับ SCB ก็คือลายเซ็นนะครับใส่ลายเซ็น ก็โดยสรุปนะสำหรับเอกสารแรกนะครับก็คือใบคำขอถอนหลักทรัพย์อันนี้ของ SCB นะครับ ให้ใส่ชื่อลูกค้าเลขบัญชี7หลัก หลังจากนั้นก็อาจจะติ๊กตรงโอนบัญชีศูนย์ผ่านหลักทรัพย์หรือไม่ติ๊กก็ได้เดี๋ยวเขาไปทำให้เองแหละหลังจากนั้นก็อย่าลืมนะครับใส่ชื่อหลักทรัพย์ก็คือทิป แล้วก็ใส่จำนวนหุ้น ที่ท่านต้องการโอนนะ ก็คือตัวเลขทั้งหมดที่ต้องการโอนแหละแค่นี้แหละนะครับนอกจากนั้นเดี๋ยวให้เขาไปใส่เองให้เขาไปใส่เพิ่มให้เดี๋ยวเขาทำให้นะครับหลังจากนั้นเซ็นลายมือชื่อตรงนี้นะครับลงชื่อลูกค้าผู้โอน จบแล้วสำหรับ SCB ใบแรกนะครับต้องทำแบบนี้นะหลังจากนั้นตัว SCB เนี่ยเขาจะมีอีกใบหนึ่งนะครับใบที่2ก็คือแนบหลักฐานชำระค่าธรรมเนียมโอนเงิน50 บาทผ่าน Bill Payment นะครับเลขที่นี้เลขที่นี้ก็ลองไปดูครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เขาก็จะบอกว่าให้ใส่ชื่อบัญชีนี้นี้ชื่อลูกค้านี้แล้วก็โอนเงินมาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเช็คเงินสดหรือจะเป็นเงินสดอะไรก็แล้วแต่ ผมเนี่ยนะครับไม่ได้ใส่อะไรตรงนี้เลยนะสำหรับผมนะ รอดไม่รอดผมยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมทำการโอนเงิน ผ่านเลขที่บัญชีนี้แล้วผมก็ปริ้นสลิปแนบไปเลย <laughs> ผมปริ้นสลิปแล้วแนบไปเลยว่าผมจ่ายแล้ว เดี๋ยวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมโทรไปตามอีกทีหนึ่งผมทำอย่างนี้นะแต่ถ้าใครจะใช้ตรงนี้ก็ได้แต่มันต้องไปธนาคารอะไรเงี้ยลำบากนะครับ ผมก็ทำตามนี้เลยโอนในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ SCB Easy นะครับแล้วก็ปริ้นสลิปแล้วก็แนบไปกับเอกสารนี้ ในขณะที่ พิมพ์ข้อที่3นะครับก็คือแบบตอบรับคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ ตรงนี้ค่อนข้างยุ่งยาก เยอะแล้วก็น่าจะเป็นปัญหาที่สุดในโลกแล้วสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังจะทำเอกสารนี้นะครับแล้วก็เป็นเอกสารที่หลายๆคนเนี่ย จำเป็นต้องทำแล้วทุกโบรกเกอร์ทำหมดทีนี้เนี่ยผมไปเอาตัวอย่างของตัวบัวหลวงมาให้ดูนะครับมันจะง่ายมากเพราะว่าเขาใส่แคปชั่นไว้หมดแล้วลองดูนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆครับอันนี้ผมนำของ บัวหลวงมาให้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าเขาพิมพ์มาให้เรียบร้อย สะดวกดีนะ ก็อย่างแรกเลยใส่ชื่อนามสกุลของท่านนะครับสัญชาติอะไรเพศอะไร นะครับที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ทางไปรษณีย์ติดต่ออะไรก็ใส่ไปก็อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้ว ไม่มีใครที่ทำไม่ได้หรอกถูกไหมก็ใส่ไปไอ้ที่มันจะมีปัญหาเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ตกลงนะครับเสนอขายหุ้นสามัญทิปจำนวนเท่าไหร่ก็กรอกเหมือนที่ท่านจะโอนหลักทรัพย์ไปที่โบรกเกอร์นั่นแหละแล้วก็สรุปจำนวนหุ้นนะเสร็จแล้วตรงช่องกรณีเนี่ยที่ส่งมอบเป็นใบหุ้นหรือเป็นศูนย์ผ่านหลักทรัพย์ถ้าท่านเป็นใบหุ้นก็กรอกข้างหน้าถ้าท่านมีอยู่ในสตรีมมิ่ง ท่านก็กดตรงนี้ส่วนเลขที่สมาชิกเนี่ยถ้าเป็นของบัวหลวงจะเป็น224แต่ถ้าเป็นของตัว SCB รู้สึกจะเป็น023เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงหน้าจอนะครับ ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างสักประมาณ 7-8 โบกท่านลองไปใส่ดูแล้วกัน แต่ว่ามันก็อยู่ในเอกสารอยู่แล้วนะครับสามารถหาได้ หลังจากนั้นก็ใส่จำนวนหุ้นอีกทีหนึ่งปิ้ง เรียบร้อย ถัดมาข้างล่างนะครับ เขาก็ติ๊กว่ากรณีที่มีบัญชีหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นอยู่ที่ไหนก็บล.บัวหลวงถ้าเป็นไทยพาณิชย์ก็บร.ไทยพาณิชย์ ใส่ไปเลยนะครับแล้วก็เลขก็คือเป็นเลขของตัวสมาชิก หลักทรัพย์ก็คือของบัวหลวงใน224ถ้าเป็นของที่อื่นก็จะเป็น023 022 021อะไรก็ว่ากันไป นะครับแล้วก็ขายหลักทรัพย์เลขที่พอร์ตนะครับก็คือตัวเลข7ตัว8ตัวอะไรของท่านนั่นแหละที่อยู่กับโบรกเกอร์นั้นวิธีการก็คือเข้าไปที่สตรีมมิ่ง แล้วดูนะครับหลังจากล็อกอินแล้วเนี่ยมันขึ้นเลขอะไรก็เอามาใส่ตรงนี้ ชื่อบัญชีก็คือชื่อนามสกุลของท่าน ใส่เรียบร้อยโบ๊ะบะโบ๊ะบะลงนามตรงนี้ แสดงเจตนาขายหรือมอบอำนาจนะครับก็เขียนเลย นะครับ เสร็จแล้วก็เขียนว่านำหุ้นสามัญเพิ่มทุนเข้าฝากกับบัญชีฝากบริษัท ถ้าใครอยู่บัวหลวงก็เขียนบล.บัวหลวงถ้าใครอยู่ SCB ก็บร.ไทยพาณิชย์ใครอยู่บล.ไหนก็เขียนบล.นั้นนะครับหลังจากนั้นสมาชิกผู้ฝากเลขที่เท่าไหร่ก็ใส่เหมือนเดิมตัวเลข3ตัวนะโค้ดมันจะมีแค่3ตัว ใส่ชื่อนามสกุลของท่านนะครับแล้วก็บัญชีเลขที่7หลักเหมือนเดิม ตรงนี้นะเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นจะมีเอกสารอีกเล่มหนึ่งซึ่งของ SCB ก็จะมีก็คือหนังสือมอบอำนาจนะครับก็สามารถคลิกดาวน์โหลดเอกสารก็ได้จะเหมือนกัน ส่วนวิธีการกรอกนะครับของหนังสือมอบอำนาจก็ไม่ยากครับตามนี้เลย ใส่ชื่อนามสกุลสัญชาติบ้านเลขที่ที่อยู่ต่างๆนะครับแล้วก็ใส่จำนวนหุ้นทิพยะว่าใส่จำนวนกี่หุ้นก็ใส่ไป หลังจากนั้นก็ลงนามผู้มอบอำนาจ เซ็นรายชื่อนะ เรียบร้อยก็ตรงนี้ถือว่าจบสิ้นกระบวนการแล้วนะครับ สรุปแล้วนะครับเราก็จะมี3ใบก็คือใบแรกคือใบคำขอถอนใบหลักทรัพย์ซึ่งเมื่อกี้ผมนำเสนอของ SCB ไปแล้วขออนุญาตทำคู่เลยแล้วกันนะเพราะว่าผมเปิดของ BBL มาด้วยแล้วเนี่ยท่านเห็นว่าของ BBL ก็จะมีตัวอย่างเหมือนกัน ในใบคำขอนะครับ หน้าจอของ BLS จะเป็นแบบนี้ก็คือชื่อนามสกุลเลขที่พอร์ต7หลักนะจะไม่ค่อยต่างกันเห็นไหมถ้าเทียบระหว่างตัว ใบคำขอของตัว SCB นะครับกับ BBL หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน นะครับถ้าของ BLS เนี่ยท่านก็น่าจะได้เอกสารแล้วนะครับท่านก็กรอกตามนี้ หุ้นทิปจำนวนหลักทรัพย์เท่าไหร่กี่จำนวนหุ้นโอนไปที่ไหน นะครับเลขที่บัญชีอะไรนะครับชื่อนามสกุลผู้รับโอนแล้วก็ลูกค้าก็ลงนามก็ตรงนี้เซ็นปุ๊บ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 เสร็จ แล้วก็ลงชื่อนะครับลูกค้าเรียบร้อยนี่คือถือว่าจบแล้วนะของบัวหลวงเนี่ยมีแค่นี้จริงๆนะครับจบแล้วแต่ว่าของตัว ไทยพาณิชย์เนี่ยมีเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คือท่านจะต้องส่งสำเนาบัตรประชาชน นะครับสำเนาใบต่างด้าวหรือสำเนาหนังสือเดินทางอะไรเงี้ยเพิ่มเติม รวมถึง ด้วยนะจะต้องทำบัตรตัวอย่างรายมือชื่ออีกหนึ่งชุด ท่านจะต้องเซ็นตรงนี้นะครับแบบที่1เนี่ยตึ๊บปุ๊บ ก็คือถ้าเคยเซ็น2แบบก็ใส่2แบบเคยเซ็นแบบเดียวก็ใส่แบบเดียว ฉะนั้นเวลาเซ็นต้องเซ็นให้เหมือนของเดิมนะไม่งั้นเขาไม่ให้ผ่านนะครับ แค่นี้แหละเซ็น2ที่นี้นะครับซึ่งใน SCB เขาก็จะให้ตัวอย่างไว้ครบถ้วนแล้วล่ะว่าให้เซ็นตรงไหนนี่เซ็น2จุดจบ หลังจากนั้นของทิปเนี่ยส่งไปที่ อยู่ทางไปรษณีย์นะก็ระบุชื่อนามสกุลผู้ดูแลบัญชีของท่าน ก็คือ Marketing ของท่านนั่นแหละแต่ถ้าไม่มีนะครับเทรดทางอินเทอร์เน็ตก็ให้เขียนว่าผู้ดูแลอิเล็กทรอนิกส์เทรดทางผู้ดูแลซื้อขายทางอิเล็กทรอนิกส์ ประมาณนี้นะครับ เขียนยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่าเราเทรดทางอิเล็กทรอนิกส์อ่ะแค่นั้นพอแล้วก็ส่งไปที่นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยจบ ขั้นตอนมีแค่นี้เองแต่ว่าสิ่งหนึ่งก่อนที่ท่านจะส่งไปก็ดูก่อนนะครับหนังสือมอบอำนาจเนี่ยตรงนี้เขาให้ติดอากรแต้ม30 บาทด้วย แต่ที่จากสอบถามมานะก็คือเขาบอกว่างี้นะเอาเงิน30 บาทเนี่ยใส่ไปในซองเลย นะครับก็คือซองเอกสารที่ท่านจะส่งเนี่ยแล้วส่งไปเลยทั้งหมด จบ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ อันนี้คือของตัว SCBS นะ ส่วนของตัวบัวหลวงนะครับสรุปอีกทีนะของบัวหลวง ในส่วนของบัวหลวงก็จะมีคล้ายๆกันก็คือใบคำขอเบิกโอนแปลงฐานะหลักทรัพย์หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวผมลงลิงก์ให้ท่านไปกรอกตามได้เลยนะ แล้วก็ข้อมูลในระบุตรงนี้ท่านก็กรอกตามเขาง่ายไม่ยากครับ ในขณะที่ตัวใบมอบอำนาจก็มีเหมือน SCBS เหมือนกันนะครับจบแค่นี้เลย สรุปอีกรอบหนึ่งนะเพราะเมื่อกี้ผมเปิดระหว่าง SCB กับบัวหลวงแต่ว่ามันคล้ายกันไม่มีอะไรนะครับสิ่งที่เขาคล้ายกันก็คือมีอยู่ 3-4 อย่างอย่างแรกเลยนะสิ่งที่คล้ายกันก็คือแบบตอบรับคำเสนอซื้อ แบบตอบรับคำเสนอซื้อเนี่ยคือหน้าตาประมาณนี้แบบตอบรับคำเสนอซื้อ ไอ้ที่มันดูยุ่งยากยุ่งยากเนี่ยเดี๋ยวท่านคลิกลิงก์ของบัวหลวงนะกรอกตามเลยที่จะมีจุดแตกต่างกันก็คือชื่อตรงนี้ก็คือบัวหลวงพอร์ตท่านก็เปลี่ยนเป็นบล.ไทยพาณิชย์บล.อะไรก็ว่าไปแล้วก็เลขที่สมาชิกนะครับท่านก็ลองดูว่า โบของท่านเนี่ยเลขที่สมาชิกอะไร นะครับแต่ไม่ต้องห่วงไอ้ตัวเลขพวกนี้แต่ท่านกรอกผิดกรอกถูกผมว่าเขาแก้ให้ได้หรือถ้าไม่มั่นใจท่านก็เว้นไว้ นะ อันนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีแบบคำขอเบิกโอนหลักทรัพย์นะครับกรอกข้อมูลลงนามตรงนี้ก็คล้ายกันนะครับแต่ว่าแบบฟอร์มของทั้งสองที่เนี่ยอาจจะแตกต่างกันก็คือถ้าเป็นสำหรับตัว SCB หน้าตาจะประมาณนี้ ถ้าเป็นของบัวหลวง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับแตกต่างกันแต่มันมีความแตกต่างเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือถ้าเป็นของตัว BLS นะครับ จะมีค่าธรรมเนียมอีก100 บาท100 บาท ผมคิดว่าก็คือ สอดเงินเข้าไปเลยถ้าผมเดานะแบบนี้นะแต่ท่านไม่แน่ใจท่านก็ลองถามก็ดูก่อนนะ แต่ของ SCB เนี่ย ในลักษณะของตัวแบบคำขอถอนแบบซ้ำเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมีแค่ค่าธรรมเนียมโอน50 บาท ในขณะที่ บัวหลวงเนี่ยมี100 บาทนะอาจจะแนบเงินไปเปล่าผมไม่ทราบนะแล้วก็มีหนังสือมอบอำนาจนะครับ ตรงนี้เนี่ยคล้ายกันนะครับทั้ง2โบรกเลยก็คือ มีหนังสืออำนาจบวกเงิน30 บาท ของตัว SCB ก็30 บาทเห็นไหมมันเหมือนกันมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชน2ใบนะครับรับรองสำเนาถูกต้องและลงนาม ในขณะที่ SCB บอกมีสำเนาประชาชนนะครับไม่ได้บอกว่ากี่ใบนะไม่บอกว่ากี่ใบ กรณีเป็นบัตรตลอดชีพต้องแนบสำเนาทะเบียนบ้าน อันนี้น่าจะหมายถึงตัวบัตรประชาชนรุ่นเก่าที่เป็นแบบตลอดชีพนะครับ แต่ผมคิดว่ารุ่นนักลงทุนรุ่นนี้ก็ไม่น่าจะมีตลอดชีพนะ ถ้าเป็น NVDR ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งโอเคละนะครับแล้วก็เขาบอกว่า เสร็จแล้วนะครับถ้าของบัวหลวงนะครับเขาบอก ส่งมาที่เจ้าหน้าที่การตลาดของท่านนะครับเขาก็จะมีเบอร์ติดต่อให้ นู่นนี่นั่นท่านก็ลองดูแล้วกันท่านอยู่ที่ไหนก็ส่งไปที่นั่นถ้าไม่ชัวร์ โทรศัพท์ถาม marketing อีกรอบหนึ่ง ผมเท่านี้จบเลยแต่ขออย่างเดียวนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นบัวหลวงนะ ต้องส่งมาก่อนวันที่26 สิงหาคมถ้าเป็นของตัว SCB 25 สิงหาซึ่งวันนี้วันที่ 19 กรอกพรุ่งนี้ส่งมาเรือนนี้ นะครับลงทะเบียน EMS ผมว่าทันหมด นะครับให้ชัวร์นะผมว่า EMS ไปเลย จะได้เผื่อเวลาไว้อีกหน่อยนะครับเพื่อแต้มตาตัวไปรษณีย์ว่าเขาส่งเมื่อไหร่เป็นหลักฐาน โอเคละผมว่าพวกท่านทั้งหลายนะครับน่าจะทำเป็นแล้วแต่ทีนี้ผมขออนุญาตไปต่อข้อมูลของทิพยะให้ดูหน่อยดีกว่า ลองสังเกตหุ้นทิพยะตัวนี้ดูนะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่มี เรื่องของการเปลี่ยนแปลงชื่อหุ้นหรือการทำ tender offer จะเห็นว่าราคาสูงสุดนะครับที่มันไปถึงนี่คือ37 บาท 25 สตางค์ หลังจากนั้นราคาปรับรวดเดียวเลยนะจาก37 บาท 25 สตางค์ลงมาแล้วยืนประมาณ30แล้วก็ลงมาต่อ ซึ่งที่ผมอธิบายไว้ตั้งแต่แรกก็คือ มั่นใจนะครับว่า สักส่วนใหญ่เนี่ยมีความยุ่งยากในการเตรียมเอกสารก็เลยทำการขายทิ้งไปเลยจบเดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยว่ากันใหม่ ในขณะที่คนที่ซื้อแล้วก็ถืออยู่ที่28 บาทแล้วพร้อมเปลี่ยนแปลงเนี่ย น่าจะนิ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับฉะนั้นผมมองว่าถ้าแรงกดดันเกิดจากการขายหุ้นทิ้งเพราะเรื่องของความยุ่งยากมีโอกาสเหมือนกันนะที่บริษัทจะกลับมาดีแต่งบการเงินต้องดีด้วยนะ ในขณะที่อีกประเด็นหนึ่งก็คือกลัวเรื่องของประกันภัยนะครับว่าจะเจอจ่ายจบ หรือเปล่าอย่างไรก็อยากให้ดูตัวเลขของตัวกำไรที่ผ่านมาก่อนของบริษัทนะครับ ถ้าเราไปย้อนดูกำไรของบริษัทที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะสังเกตว่าโอ้โหก็มีภาพของการเติบโตดีมาโดยตลอด Q2 ก็ยังเติบโตอยู่ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ดีนะครับในขณะที่ ในอดีตเคยปันผลระดับประมาณ 6-7% มานี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ PE ของบริษัทก็อยู่ในระดับที่ ไม่แพงด้วยเรียกว่าต่ำเลยก็ว่าได้นะครับ ฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจหุ้นทิพยประกันภัยแล้วยังมีถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้ขายนะรีบไปเปลี่ยนเลยนะครับหรือถ้าใครคิดว่ามันยุ่งยาก นะครับลำบาก ก็ทำการขายทิ้งในตลาดหุ้นแล้วค่อยกลับมาดูกันใหม่ว่าบริษัทนี้จะเป็นอย่างไรในอนาคตขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามกันมาถึงท้ายคลิปนี้แล้วก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากเป็นสมาชิกด้วยกันก็อย่าลืมนะครับผมมีลิงก์อยู่ข้างล่างด้วยคลิกเพื่อสมัครสมาชิกแล้วมีคัดหุ้นกันวันอังคาร <laughs> ขอไปวันอังคารกับวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มถึงประมาณ 3 ทุ่มนะครับทุกวันอังคารกับวันพฤหัสแล้วจะมีพิเศษบ้างสำหรับปันผลรสเข้มนะครับที่แต่ละเดือนจะมีบทวิเคราะห์เรื่องของหุ้นรายตัวซึ่งรอบถัดไปเนี่ยเราจะมีหุ้นตัวนี้แหละนะครับจะเจาะลึกในหลายๆประเด็นแล้วก็นำหยิบยกมาพูดกันเพื่อมาดูว่าหลังจากที่ TIPH เข้ามาในตลาดแล้วจะสร้างความหวือหวาได้ยังไงอย่างไรบ้าง ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยใครยังไม่เปลี่ยนดูคลิปนี้แล้วก็รีบไปเปลี่ยนนะครับก่อนที่ทุกอย่างจะ สายเกินไปขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดี